สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางต่อนะคะพี่น้อง อ่าสรุปคร่าวๆนะคะ พี่น้องจ๋าสรุปคร่าวๆนะคะสองตัวนะคะ เม็ดเดียวเนาะแอดให้ เด่นสองนะคะรองแปดนะคะ พี่น้องจ๋าเด่นสองอันนี้ นอยกาชาตินะคะ พี่น้องจ๋าห้าแปดเก้านะคะแอดเขียนผิดนะคะ ก็เลยกาทิ้งเนาะ แอดสรุปแค่สี่นอยเท่านั้นนะคะ พี่น้องก็เด่นสองนะคะ เม็ดเดียวคือสองเนาะ เข้ารอบพิเศษบนนะคะ พี่น้องจ๋าสองศูนย์นะคะ ตรงๆนะคะ แต่ไม่ใช่ตัวชอบนะคะ แต่ก็ยังเข้านะคะ เดี๋ยวค่อยไปสรุปเลขในตารางนะคะ อ่าเข้า พิเศษบนสองศูนย์นะคะ วิ่งแปดก็เข้านะคะ อ่า ต่อด้วยนอย วี ไอ พี บนนะคะ นอกนั้นไม่เข้านะคะ สามสองนะคะหกสามสองนะคะ อ่าเข้าสามสองนะคะ ตัวชอบนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าดูเน้นรอบนะคะ เน้นรอบก็เข้ารอบพิเศษนะคะ ที่เน้นรอบนะคะ เข้ารอบพิเศษนะคะ เข้าสองนอยนอยพิเศษนอยพิเศษบนสองศูนย์นะคะ แล้วก็นอย วี ไอ พี บนนะคะสามสองนะคะ อ่าไปดูเลขในตารางนะคะแปดสองศูนย์นะคะ พี่น้อง ห้าหกเจ็ดนะคะ มาห้ากับหกนะคะเจ็ดไม่มีนะคะ ต่อด้วยนอย อ่าพิเศษแปดสองศูนย์นะคะศูนย์สามมาในตารางนะคะ สามศูนย์นะคะ ในตารางมานะคะ ดูไปด้วยนะคะ พี่น้องจ๋ามาในตารางนะคะศูนย์สามนะคะ อ่าแปดแปดสองศูนย์นะคะแปดนะคะ สองนะคะศูนย์นะคะมาสามตัวแตกนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับเลขในตารางนะคะ แปดสองศูนย์ห้าเจ็ดเก้านะคะมีห้าตัวเดียวเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นสามตัวยังไม่แตกเนาะเจ็ดเจ็ดไม่มานะคะ หกสามสองนะคะหกสามสองมาในชุดล่างเลยนะคะ หกสองสามนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าใครไปจับสามตัวนะคะ แตกสองน้อยนะคะ วันนี้สำหรับสูตร หนึ่งเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าก็ยินดีกับพี่น้องที่ถูกวันนี้ด้วยนะคะ เม็ดเดียวก็เข้านะคะสามตัวในตารางก็แตกนะคะ อ่าศูนย์สองก็เข้านะคะสำหรับสองตัวนะคะ ก็ยินดีกับพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับรางวัลวันนี้เนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้เนาะเพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางต่อๆไปนะคะ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสองนะคะ เดือนสิบเอ็ดนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะกับแอดเพียรนะคะคนเดิมเนาะ แอดเพียรพารวย นะคะ แนวทางก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะแต่ก็เข้า มากกว่าหลุด นะคะ อันนี้เลขในตารางนะคะสำหรับพี่น้องท่านใดที่ สนใจเอาไปจับวินนะคะหรือว่า จับสามตัวนะคะหรือจับสองตัวนะคะสำหรับตัวที่แอดเจาะให้แล้วไม่เข้าเนาะบางทีท่านใดก็ไปจับในตารางก็ได้อยู่เนาะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปอุ้ย สูตรหนึ่งสิพี่น้องจ๋าเอากาทิ้งเลยเนาะอันนี้เนาะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางต่อๆไปนะคะพี่น้องจ๋าถ้าไม่กดติดตามไว้ก็จะไม่ เวลาแอดลงคลิปก็จะไม่ไม่ค่อยแจ้งเตือนนะคะพี่น้อง เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ อุ๊ย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ๋ยขออภัยมากๆนะคะพี่น้อง มือไปถูกอีกแล้วนะคะ ตาลายไหมพี่น้อง ขออภัยนะคะ อันนี้เด่นนะคะ วิ่งรูด ก่อนจะรับชมตัวเลขนะคะเอสก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ เลขในตารางนะคะวันนี้ อย่าพลาดนะคะเลขในตารางนะคะ มีสองนะคะมีเก้ามีห้า มีสี่ มีหก มีศูนย์นะคะ อ่าวันนี้นะคะแอดจะพา เด่นห้านะคะเด่นห้ารองสี่นะคะพี่น้องเด่นห้ารองสี่นะคะวิ่งรูดที่ห้านะคะ อันนี้เลขในตารางนะคะ อ่าห้านะคะก็จะพารูดนะคะแล้วก็จะมาเน้นให้เนาะ ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะคะพี่น้องจ๋า ได้ตัวชอบแล้วไปกลับนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องจ๋า ไปกลับทุกครั้งนะคะ เน้นเอาสีแดงดีกว่าเนาะ อ่าเน้นรอบนะคะ พิเศษกับปกตินะคะพี่น้องจ๋า อ่าเน้นรอบเน้นรูดห้าเนาะ ห้านี่สี่แอดก็ชอบอยู่นะคะ ชอบห้ากับสี่นะคะ แต่ว่าเม็ดเดียวแอดก็เลยเลือกห้านะคะพี่น้องจ๋า อ่า เอาคู่ชอบเลยนะคะสำหรับตัวเน้นนะคะห้าสี่นะคะ ห้าเก้านะคะ ห้าสองนะคะ ห้าเจ็ด กันเบิ้ลห้าห้านะคะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะป้องกันการลืมนะคะรอลุ้นรอออกนะคะพี่น้องจ๋าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ